ดิฉันเข้าใจว่า พวกคนที่เคยดูหนังอินเดีย เรื่องมหาเทพ คงจะเห็นพิธีการแต่งงานคราวนี้แล้ว ว่ารายละเอียดเขาทำกันอย่างไรบ้าง คือการกองกูลขึ้น หรือไฟบวงสรวงที่เรียกกันโหมะ ใช้กะลามะพร้าว ก่อกองกูลขึ้นนะคะแล้วก็เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวจะเดินวนรอบปองไฟนี้3 รอบด้วยกัน เจ้าบ่าวจะเดินนำแล้วก็จูงเจ้าสาวเดินวนรอบ เป็นพิธีที่ต้องกระทำ หลังจากนั้นแล้ว พระศิวะจะใช้ชาติสีแดงหรือฝ่ายเจ้าบ่าวเจิม นี่ไม่ใช่เจิมหน้าผากนะคะ เจิมกลางนี่แสกกลางศีรษะและเจิมชาติสีแดง การเจิมชาติสีแดง กลางหน้าผากแสกผมนี่ ถือเป็นการยอมรับ ในการ ในพระนางปารวตี ว่าจะเป็นชายาพระองค์ และการเจิมชาตินี้พอตอนเช้าผู้หญิงอาบน้ำแล้ว ฝ่ายชายซึ่งเป็นสามี จะเจิมชาติใหม่นี้ให้ทุกวัน ไม่ใช่เจิมครั้งเดียวแล้วก็เลิกกันไปเลยนะคะคือไม่เจิมอีกไม่ได้ ต้องเจิมให้ใหม่ทุกเช้า เมื่อประกอบพิธีนี้เสร็จแล้ว และ คนทั้งหลาย ที่ในพิธีก็จะเข้ามาแสดงความยินดีเรียกว่า สังสวระปราสัท คือมาแสดงความยินดีและถวายของ ขวัญแด่พระองค์นั่นแหละ เสร็จสิ้นการพิธีบูชา พระศิวะกับพระนางปารวตี จะประทับอยู่ ร่วมกัน3 วัน พอวันที่4ก็มีพิธี ที่เรียกว่าจตุรหิกรรม เป็นพิธีของ วันที่4หลังจากแต่งงานไปได้แล้ว ในวันที่4นี้ จะมีการทำพิธีเพื่อจะมอบเจ้าสาวให้เจ้าบ่าวนำกลับไปยังบ้านของเจ้าบ่าว เขาก็ทำพิธีกันอีก ถ้าพิธีในวันที่4นี้ยังไม่ได้ทำ ถือว่ายังไม่สมบูรณ์ ในวันที่5คือวันที่4ทำพิธีแล้ว วันที่5แขกทั้งหมดที่มาในงานก็ยังอยู่ที่ในที่จัดงานนะคะเทวดาอารักษ์ทั้งปวงรวมทั้งฤาษีทั้งหลาย ก็จะทูลลากลับ และ พระศิวะเองก็จะเสด็จกลับไกรลาส พร้อมนางปารวตี ซึ่ง พระนางเมนาซึ่งเป็นพระมารดาก็เสียพระทัยไปอันมากเพราะคราวนี้ ลูกสาวที่มาอยู่ด้วยกันมานาน จะต้องจากบ้านไปอยู่กับพระศิวะที่ไกรลาส ในการที่จะเดินทางออกไปนี้ก็จะต้องมีคนให้โอวาท ต่อผู้เป็นภริยา คราวนี้นางเมนานี่ ไม่อยากจะพูดอะไรเลย พรามณีแห่งแคว้น ต้องเป็นผู้ที่ อบรมแทน สตรีที่แต่งงานแล้ว ต้องมีจิตใจบริสุทธิ์ คือไม่นึกถึงใครเลยไม่นึกถึงอะไรทั้งสิ้นนอกจากหน้าที่อันมีต่อสามี มีความศักดิ์สิทธิ์ หมายความว่า ต้องมั่นคงอยู่ในพระเวท ทำลายล้างบาปทั้งสิ้น เพื่อก่อให้เกิดความเศร้า ทางใดที่จะคิดถึงเรื่องไม่ดี ต้องทำลายทิ้งให้หมด ไม่มีหญิงใดที่จะมีค่า ควรแก่การสรรเสริญ เท่ากับสตรีที่มีจิตใจบริสุทธิ์จำได้ไหมคะฉันบอกว่าเสาจักร ทั้งหมดต้องมาจากจิตอย่างเดียว ขอให้พระแม่ ดูแลพระสวามีด้วยความรัก พิจารณาสามีสหนึ่งประหนึ่งเทพเจ้าของพระนาง พระศิวะท่านก็เป็นเทพเจ้าของคนหมดแล้ว และต้องพิจารณาว่า เป็นเทพเจ้า ของพระองค์เองด้วย เพราะว่าผู้หญิงบางคนไม่ถือสามีเป็นเทพเจ้านี่สั่ง สามีต้องมีสภาพเป็นเทพเจ้าไม่ว่าใครแต่งงาน ผู้หญิงฮินดีจะต้องเห็นสามีดุจเทพเจ้าของตนเสมอ เทพเจ้าองค์นี้แหละ ให้นึกไว้ว่า จะนำความสุขสงบมาให้ทั้งชาตินี้และต่อไปถึงชาติหน้า ชาติหน้าด้วยนะ ไม่ใช่แต่ว่าเป็นเทพเจ้าชาตินี้ใช้ความสุขแก่เราชาตินี้ชาติหน้าด้วยยกย่องกันถึงขนาดนั้น จงทำตนให้เป็นสตรีผู้มีความบริสุทธิ์แล้วก็ยก สตรีทั้งหลายขึ้นมา เป็นสตรีที่เรารู้จัก ในหนังสือทั้งสิ้น เช่นนางสาวิตรีนะคะ พระนางสตรีที่สิ้นไปแล้ว นางสุมตีนางสัทธานางสวาหา สารพัดที่เขาจะยกขึ้นมาต้องทำตัวอย่างนั้นนะให้เป็นผู้สะอาดบริสุทธิ์อย่างนางพวกนั้นซึ่งดิฉันไม่มีเวลา จะมาเล่าประวัติถึงนางต่างๆที่ก็เอ่ยนามขึ้นมาว่า มีใครบ้าง และเป็นสตรีผู้เพียบพร้อมอย่างไร เพราะฉะนั้น ขอให้นาง จงรับหน้าที่ ที่กล่าวไว้นี้ และที่กล่าวไว้ในพระเวท และในพระสัมฤทธิ์คือทุกอย่างจะสำเร็จได้ ด้วยหน้าที่อันดี ของพระผู้เป็นชายาทั้งสิ้น ไม่มีหน้าที่ใด ที่น่าชมเชยมากกว่า ที่กล่าวมาแล้ว หญิงที่ดี นอกจากหน้าที่ตาม อย่างนี้แล้วนะคะตามพระเวทแล้วนี่ หญิงที่ดี จะต้องกินอาหาร หลังจากที่สามีได้กินเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นผู้หญิงฮินดูนี่ไม่กินอาหารพร้อมสามี รอให้สามีกินก่อนเหลือเท่าไหร่กินเท่านั้น ถ้าสามีถ้านั่งอยู่ด้วยกัน ต้องให้สามีลุกขึ้นยืนก่อน ภรรยาจะลุกขึ้นยืนได้อ้าว คือต้องนั่งคอย สามีลุกก่อน ตัวเองลุกทีหลังจะมาลุกมายืนเท้าใส่เอ่ยมาเล่นงานสามีไม่ได้เป็นอันขาด เมื่อสามีเข้านอน ภรรยาจึงจะเข้านอนและหลับได้ต้องรอให้เขาหลับก่อน ตัวเองถึงจะเข้านอนแล้วก็หลับได้ จะต้องตื่นแต่เช้าตรู่ก่อนสามี สามีตื่นเมื่อไหร่ก็ตามตัวเองต้องตื่นก่อน จะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เป็นคุณประโยชน์ต่อสามีเสมอ ต้องซื่อตรง สามีจะดุด่าว่ากล่าวอย่างไรตีอย่างไรจะไปฟ้องตำรวจไม่ได้นะคะ สามีดุว่ากล่าวติเตียนยังไงต้องไม่ต่อว่ากลับคือเงียบลูกเดียวทำอะไรไม่ได้ พอสามีเรียก ทำอะไรอยู่ต้องทิ้งงาน มาตาม เสียงสามีเรียกในทันที ต้องให้ความเคารพต่อสามีเสมอต้นเสมอปลาย ภรรยาจะต้องนำไปปฏิบัติด้วยความเต็มอกเต็มใจงานทั้งหมดนี้ต้องเต็มใจนะจะไปทำหน้าเงาหน้างอไม่ได้ ภรรยา จะไม่ยืนอยู่ใกล้ทางเข้าบ้านเป็นเวลานาน คือทางใดใกล้บ้านจะไปทำยืนชะเง้อชะแงมองหรือไปยืนตรงนั้นเขาบอกว่าจะเพื่อจะให้ชายตาให้ผู้ชายอื่นนั้นไม่ได้ ภรรยาจะไม่ไปบ้านของผู้ใดแม้แต่บ้านตัวเองนะคะ ก็ไปไม่ได้ถ้าสามีไม่อนุญาต ภรรยาจะไม่นำเงินทองของสามี แม้แต่จำนวนเล็กน้อยก็ นะคะ พูดสตังแดงเดียว ก็หา มหากปณะเดียวเอาไปให้ผู้อื่นก็ไม่ได้ ของในบ้านต้องเป็นของในบ้านอยู่อย่างนั้น ภรรยาจะรอคอย ให้สามีเรียกใช้อยู่ตลอดเวลา คือทำอะไรอยู่เรียกก็ต้องไปแล้วหูนี่ต้องกางคอยฟังว่าเขาจะใช้เมื่อไรก็ต้องไปในทันทีนะคะ ภรรยา จะต้องการ สิ่งใด จะไม่ได้เลย นอกจากสามีอนุญาตแล้วไปไหนไม่ได้หาอะไรไม่ได้ต้องการอะไรไม่ได้ยกเว้นแต่สามีให้เอง แม้แต่การจะไปจาริกแสวงบุญ ถ้าภรรยาว่าฉันจะไปวัดนั่นที่ทำ ก็ไปไม่ได้ นอกจากสามีพาไป หรืออนุญาต บอกว่า ถ้าเผื่อว่าภรรยาต้องการน้ำอมฤตง่ายนิดเดียว ล้างเท้าสามีแล้วเอาน้ำมากินนั่นแหละ ถือว่าเป็นน้ำอมฤต ของภรรยา มันจะไหวไหมก็ไม่รู้นะคะ แขกที่มาเยี่ยมเยือน ภรรยาจะต้องถวายอาหารแก่นักพรต ให้แก่แขกก่อน และถึงตัวเองนั้นคือนอกจากให้สามีให้นักพรตให้แขกทั้งหลายแหละ และตัวเอง ถึงจะกินได้ ไม่ว่าสามีความมีความทุกข์โศกมีความ เจ็บไข้เลยไม่สบายไม่มีความสุขภรรยาต้องอยู่ใกล้ๆจะหลีกหนีไปไม่ได้เป็นอันขาด และในช่วงระยะเวลา3 วัน แห่งการมีรอบเดือนกำหนดไว้เลย นางจะไม่เสนอหน้าและพูดจากับสามีคือช่วง3 เดือนแห่งการมีเป็น3 วันแห่งการมีรอบเดือน จะไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับสามี จนกว่านางจะบริสุทธิ์ ชำระล้างร่างกายเรียบร้อยแล้ว คือหมดประจำเดือนหมดรอบเดือน และถึงจะเสนอหน้าเข้ามาให้สามีเห็นได้ ข้อสำคัญ นางจะไม่มองหน้าผู้ชายคนใดเลย นอกจาก หน้าสามี ถ้าคิดถึงสามี มองได้แต่พระอาทิตย์เท่านั้น นั่นแสดงว่าคิดถึงสามี ถ้านางจะต้องการชีวิตยืนยาว ต้องใช้แต่ ขมิ้นสีเหลือง หญ้าฝรั่นทาตาเพราะทาตานี่เป็นสีเหลืองๆนะคะจริงๆเดี๋ยวนี้ก็ทากันอยู่นะคะ คุณก็คิดดูแล้วกัน ทั้งหมดข้อห้าม มีมากมาย นางไม่ยืนอยู่คนเดียวในที่สาธารณะไม่อาบน้ำในลักษณะร่อนจอนคือไม่แก้ผ้าอาบน้ำ ต้อง นุ่งสาลี ผู้หญิงอินเดียนี่จะนุ่งสาลีอาบน้ำ เพราะฉะนั้น เท่าที่อ่านมาหน้าหนึ่งนี้ มีแต่ข้อห้าม สตรีต้องไม่ทำอะไรบ้างต้องทำอะไรบ้าง หน้าที่นั้นต่อสามี ทั้งหมดยาวเหยียดเลยค่ะ ต้อง อธิบายให้พระแม่ปารวตีฟัง พอได้รับคำสั่งสอนแล้ว พระแม่ปารวตีต้องแสดงความเคารพต่อนางพรามณี และ พระแม่ปารวตีเข้าสู่ขบวน ที่พระศิวะนำมา และพระบิดาพระมารดา ก็เสด็จ แต่การเสด็จนั้น จะเสด็จไปเพียงครึ่งทางที่จะถึงเขาไกรลาส จากนั้นครึ่งทาง พระแม่ก็จะเสด็จไปกับพระสวามี โดยพ่อพระภูเขา กับนางเมนา <coughs> ซึ่งเป็นแม่จะส่งลูกสาวได้แค่นั้น และจากนั้น ลูกสาวจะมาเยี่ยมไม่ได้เลยจนกว่าสามีจะอนุญาต หรือพามา นี่คือกฎ ของสตรีซึ่งแต่งงานแล้ว ซึ่ง ดิฉันก็บอกไม่หมดเพราะมันยาวเหลือเกิน แต่ถ้าใครสนใจวันจะเขียนให้ฟังเขียนให้อ่าน ว่ากฎ ของสตรีที่แต่งงานแล้วจะต้องทำอย่างไรบ้างวันนี้สวัสดีค่ะ